สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องทีไข่ทีมันชาแนล ทั่วทุกมุมโลกนะครับ <coughs> วันนี้ก็มาทำคลิปตอนเย็นหลายท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมเอ๊ะทำไมมีคลิปตอนเย็น ก็มาทำคลิปไว้เพราะว่าวันนี้นะครับ <coughs> ในช่วงที่จะขึ้นไลฟ์ปกตินะครับเวลา สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา ของทุกวัน <coughs> วันนี้ก็มีภารกิจสำคัญ ไม่สามารถที่จะขึ้นไลฟ์สดได้ในเวลานั้นนะ ก็เลย ถือ <coughs> โอกาสมาทำคลิปแล้วก็แจ้งพวกเราแล้วก็ ทำคลิป เล่าเรื่องข่าวคราวความเคลื่อนไหวให้พวกเราทราบด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ให้เสียเปล่าเนาะ นะครับถ้าครั้นที่จะแจ้งเฉยๆมันก็ดูอะไรอยู่ ก็พอดีเวลาประชุมมันเวลาก็ สิบเก้านาฬิกาพอดีนะครับ ก็จะจบเวลาสิบ ยี่สิบนาฬิกาประมาณ ยี่สิบนาฬิกา เริ่มตั้งจาก สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไปนะ ก็เลยไม่สะดวกในการที่จะทำอะไรก็ ก็เลยจำเป็นต้องแจ้งให้ทราบนะครับว่ามีภารกิจกับคณะทำงานนะครับ ซึ่งภารกิจนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้ด้วย เพ<laughs> ราะว่า นะครับตัวผมเองนะครับเป็น บุคคลที่เขากำหนดให้นะ ต้อง นำเสนอ นำเสนอ ในการขับเคลื่อนคณะทำงาน ก็เลย <laughs> ไม่ว่างเลยหลีกไม่ได้ <laughs> ก็ต้องขอไป เอฟ ซี แต่ว่าที่ถือโอกาสทำคลิปวันนี้ก็มีเรื่องราวที่จะมาเล่าเก็บตก นะมาเติมเต็มนะเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวเอาเรื่องความสุขก่อน นะเรื่องความสุขนะครับขึ้นต้นก่อนก็ความสุขของคนไทยในช่วงนี้นะครับก็มี ก็อะไรหนีไม่พ้นนะครับเรื่องเหรียญแรกนะครับเราก็ได้คว้าเหรียญมาแล้วนะครับรับมาเรียบร้อยนะครับรับมาเรียบร้อยแล้ว นะเหรียญเงินเนาะกับนะวิวนะครับน้องวิวน้องคุณวุฒิ นะน้องคุณวุฒินะครับนะ นะวิทิสาร นะวิทิสารเนาะ ก็ รับมาแล้วนะครับแบดมินตันเหรียญเงินเหรียญแรกเหรียญประวัติศาสตร์ <coughs> ในรอบสามสิบกว่าปี นะพวกเราทุกคนก็ดีใจนะ ถึงแม้ว่าจะไม่สามารถเอาชนะนะครับได้เหรียญทองก็เพราะว่าเราสู้เขาไม่ได้จริงๆนะตัวน้องเองเขาก็ยอมรับนะครับคนที่มองทุกคนก็มองก็ยอมรับนะ ความสู้ไม่ได้นะครับเพราะว่าเขามีไม่มีช่องว่างให้พวกเราที่จะลุกเขาได้เลยนะ ก็ได้มาสัก ยี่สิบแต้มก็โอเคแล้วนะครับก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ นะเป็นครั้งแรกไปโอลิมปิกครั้งแรกก็ได้เหรียญมาก็เป็นความสุข และตัวหนึ่งเป็นกีฬาในคืนนี้นะครับเราอย่าลืมเชียร์นะครับเชียร์น้องแจ่มจันทร์นะมวยสมัครเล่นนะ รุ่นหกสิบหกกิโลกรัมนะครับนะชาวพี่น้องหนองคายผมว่าคืนนี้คงโอ้โหคงอยู่หน้าจอ คนไทยทั่วโลก ผมว่าก็คงอยู่หน้าจอคงให้กำลังใจน้องแจ่มจันทร์นะครับคืนนี้เนาะนะครับเรามาลุ้นกันนะอยากจะให้น้องนะครับ ทะลุเข้าไป อย่างน้อยๆก็ให้ถึงรอบชิงเนี่ยถ้าผ่านคนนี้ได้นะ ถ้าผ่านคืนนี้ได้นะ เหรียญทองเนี่ยอยู่แค่เอื้อม <laughs> ฉะนั้นพวกเราก็เอาใจช่วยน้องกันแล้วกัน น้องแจ่มจันทร์คนอีสานนะบ้านเฮานะ <laughs> นะนี่ก็ดูดีแล้วดูหน้าตาผ่องนะหน้าตาผ่องนะ หน้าตาผ่องใส มันมีกีฬาประเภทหนึ่งที่เราอาจจะเป็นม้ามืดก็ได้ นะเทเบิลเทนนิสครับ เทเบิลเทนนิส นะทีมไทยนะไม่ใช่ธรรมดานะครับนะสามารถ ผ่านเข้าไปเป็นตัวแทนชิงไปร่วมแข่งขันกีฬาโอลิมปิกได้นะครับเทเบิลเทนนิสไทยเนี่ย พวกผมก็ไม่ได้ยินนะไม่ได้ยินว่าสมาคมของเทเบิลเทนนิสไทยเนี่ยมี <laughs> ปรากฏว่าไปเห็นรอบการแข่งขันนะครับสามารถเอาชนะทีม ตัวเต็งด้วยแหละนะครับเราชนะเมื่อวานมันก็ น่าประเภททีม น่าเราชนะเขาสาม ในจำนวนห้าคู่ เราชนะสามนะชนะสามต่อสอง <laughs> เราก็เข้ารอบลึกเข้าไป นี่มันเป็นสิ่งที่ดี น่าเป็นข่าวดีแล้วก็อีกอันนึงก็พรุ่งนี้นะครับ นักกีฬาเทควันโดนะครับที่เคยได้เหรียญทองนะครับอีกสามท่านสามคนก็จะไปเริ่มแข่งขันวันพรุ่งนี้ นะพวกเราก็ต้องให้กำลังใจกันนะครับ น่าส่งกำลังใจไปให้น้องๆนี่คือความสุขของคนไทยครับ นะคนไทยเรามีความสุขนะในการร่วมกิจกรรมคนไทยเคารพกฎและกติกา นะคนไทยนะครับมีน้ำใจในกีฬาตลอด นะมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีน้ำใจนักกีฬานี่คือคนไทย แต่ คนไทยด้วยความใจดีของเรานี่แหละครับแล้วก็เลยเป็นจุดอ่อน เป็นจุดอ่อนนะเป็นจุดอ่อนให้คนที่เห็นแก่ตัว คนที่ไม่หวังดีกว่าพวกเราเนี่ยฉวยโอกาส ก็รู้เราว่าเราเป็นคนมีน้ำใจชอบที่จะช่วยคน นะที่เราพยายามใช้คำแทนเขาว่าเพื่อนบ้าน เราพยายามใช้คำแทนพวกเขาว่าพี่น้อง นะบ้านใกล้เรือนเคียง บ้านใกล้เรือนเคียง อ่าพวกเราพยายามที่จะเรียกพวกเขาว่าเป็นพี่เป็นน้องพยายามที่เรียกเขาว่าโอ้โห นะเป็นเพื่อนบ้าน ที่ต้องให้ความร่วมมือดูแลกัน ช่วยเหลือกัน เขาอาศัยความใจดีของพวกเราอาศัยความ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ของพวกเราเข้ามาเหยียบย่ำซ้ำเติมน้ำใจคนไทย นะสามลุมหนึ่งก็มาแล้วเคยผ่านมาแล้ว นะถ้าเราไม่มีพระสยามเทวาธิราชไม่มี สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองพวกเราเนี่ยโดนพวกเขาย่ำยีไปแล้ว นะโดนแล้วนะครับสาม นะสามประเทศ สามเพื่อนเราสามพี่น้องเราสามคนสามประเทศ รวมกันเหยียบย่ำเรา นะ ทางด้านทิศตะวันออกจากเหนือจด นั่นเลยตะวันออกเลย สามประเทศนะมีเวียดนามเขมรลาว ทำเอาพวกเราซะเจ็บแสบพวกเราจดจำไว้คนไทยครับเป็นคนไทยเป็นคนใจดีครับผ่านแล้วผ่านไป แต่ไม่เคยลืม <laughs> เราจำได้ <laughs> คนไทยเป็นคนใจดีครับผ่านแล้วผ่านเลย นะ เราแต่เราจำได้ นะเราไม่ลืม นะช่วงนี้มันก็มีเหตุการณ์หลายๆอย่างนะครับพวกเราต้องจดจำนะอย่าลืม ฝั่งตะวันออกจบนะครับเดี๋ยวนี้มาเจอฝั่งตะวันตกอีก นะตะวันตกในขณะที่บ้านเขาเนี่ยบ้านแตกสลายขาดเกิดสงคราม กลางเมืองแย่งชิงกันสารพัด นะเพราะว่าเขามีหลายชนเผ่านะประเทศเมียนมาเนี่ย หลายชนเผ่า เดี๋ยวนี้กำลัง ลุกกันคืบกันระหว่างไม่รู้ใครเป็นใครละชนเผ่า นะพม่าซึ่งเป็นชนพื้นเมืองแล้วก็ชนเผ่าแยกทั้งกะเหรี่ยงทั้งสารพัดเผ่า พวกว้าพวกอะไรเนี่ยนะครับหลายเผ่านะรายละเอียดเราก็คงเห็น นะไทยใหญ่อย่างเงี้ยเขารักไทยมากจริงๆถ้าเขา ข้าผนวกแผ่นดินได้เขามาผนวกร่วมกับไทยแล้วเขาไม่อยากอยู่พม่าแล้วครับ นะเราก็เห็นที่นี่มันเกิดวีรกรรมอะไรเราใจดีใช่ไหมรับเขาเข้ามาเห็นบ้านแตกสลายขาดมาขอทำงานพวกเราก็รับมารับมา จากศูนย์อพยพอยู่ไปอยู่มาก็มาขอทำงานแล้วก็ให้ทำงาน จากแรงงานเถื่อนกลายเป็นแรงงานที่มีบัตร พอมีบัตรแล้วก็ลุกลามเข้ามานะครับเคยทำงานอยู่แถวแถวตะวันตกก็ลุกลามเข้ามาถึงกลางเมือง ถึงเมืองหลวง มาถึงจนกระทั่งนะเคยเข้าไปซื้อของในตลาด ในเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์เนี่ยก็ยังไปเจอพวกพม่าอยู่มารับจ้างคุยไม่รู้เรื่อง นะผมก็บอกเอ๊ะตามประวัติศาสตร์ไม่น่าไว้วางใจนะเนี่ยคนพม่าเนี่ยเพราะว่าเป็นชนชาติอีกชนชาติหนึ่งที่คอยที่จะ หักหลังแทงพวกเราอยู่เรื่อย แต่ก็เห็นหลายคนบอกว่าเขาเป็นคนดีนะคนงานพม่าเนี่ยเป็นคนเสงี่ยมเจียมตัวรับผิดชอบงานดีไม่มีปัญหา ข่าวที่คนงานพม่าฆ่านายจ้างเนี่ยก็เยอะแยะนะเราก็เห็น แต่คราวนี้มันไม่น่าที่จะให้อภัยได้ก็เรื่องเรียกร้องสิบข้อที่ผมทำคลิปไปนั่นแหละ นะยังไงก็ฝากเตือนไว้นะครับพวกเรา นะอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนนะครับอย่าเลี้ยงเลยครับงูเห่านะ สามบวกหนึ่ง นะสามที่ผมไว้ว่าสามบวกหนึ่งเนี่ยก็คือสามประเทศทางด้านทิศตะวันออก กับหนึ่งประเทศทางด้านทิศตะวันตกยังโชคดีนะ ที่อยู่ข้างล่างมันยังไม่มีปัญหาเท่าไหร่ นะเขามันก็เคยมีปัญหาเหมือนกันแต่เราก็เจอปัญหาเรื่องสามชายแดนภาคใต้ก็มาจากข้างล่างแหละ นะอยู่ข้างหลังพวกเราก็รู้อยู่ ฉะนั้นนะครับนะคนไทยนะครับต้องรักและสามัคคีกัน นะต้องรักและสามัคคีกัน ต้องไม่ประมาทครับเราต้องเอาบทเรียนในประวัติศาสตร์พวกเรามาใช้ ไว้เตือนสติตัวเองเรามีน้ำใจกับเพื่อนร่วมบ้านเพื่อนบ้านก็ดีแล้วนะครับ แต่ พวกเราก็อย่าลืมว่าในอดีตนั้น นะเขาไม่เคยจริงใจกับพวกเราเลย เราให้ใจเขาไปแล้วเราเขาทำดีกับเขาแล้วเนี่ย พวกเราก็อย่าไว้วางใจอะไรมากมายนะครับ เราจึงดูแลกันและกันในประเทศให้เข้มแข็ง เราเติมเต็มให้กันและกันในประเทศเราให้เข้มแข็ง นะ ส่วนเพื่อนบ้านของเราเรามีเหลือนะเรามีเหลือเฟือ เหลือกินเหลือใช้เขาจำเป็นเราค่อยแบ่งปันไปแต่ เราต้องไม่ให้ทำให้ตัวเองเดือดร้อนอีก เราต้องดูตัวเองให้ก่อนเราต้องไม่เป็นเตี้ยอุ้มค่อม เราต้องเป็นคนที่เข้มแข็งซะก่อนถึงจะช่วยเขาถ้าเรายังไม่สามารถที่จะช่วยตัวเองได้อย่าเพิ่งช่วยคนอื่น นะฝากไว้ให้คนไทยเราคิด นะแรงงานอะไรที่มันตัวการดีๆมันสร้างปัญหาเราส่งออกเลย นะถ้าดูข่าววันนี้ก็มีนะพวกเขมรกับลาวนี่โอ้โหไล่ตีกันในเมืองหลวงเลยคนไทยที่อยู่ตรงนั้นน่ะพลอยบาดเจ็บไปด้วย นะฉะนั้นนะครับใครที่มีปัญหาส่งกลับเลยครับทิ้งเอาไปเลยครับ นะถ้ามันไม่อยากกลับก็ทิ้งมันซะทิ้งที่ไหนก็ได้ <laughs> เออนั่นแหละนะครับขอบคุณครับ นะวันนี้ไม่ได้ไลฟ์ก็ ทำคลิปไว้นะครับในประเด็นที่อยากจะพูดนะครับทุกอย่างนะครับมีอะไรมันมันไม่มีอะไรแน่นอน นะมีเกิดมีตั้งอยู่และดับไป <laughs> ขอทุกคนมีความสุขครับ เอฟ ซี ช่องทีไกทีมันชาแนล อย่าลืมนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะชมโฆษณาให้ด้วยเด้อนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ